สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองแพร่ นำโดยนางจันดาดีปาละ เกษตรอำเภอเมืองแพร่ มุ่งมั่นบริหารงานเพื่อพัฒนาเกษตรกรและเกษตรกรรมอย่างยั่งยืน ด้วยทีมงานทั้งหมด สิบห้า คน รวมลูกจ้าง หนึ่ง คน เราแบ่งการดำเนินงานออกเป็น ห้า งานสำคัญ เพื่อรองรับการบริการประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพ ได้แก่ งานบริหารงานทั่วไป งานยุทธศาสตร์และสารสนเทศ งานส่งเสริมและพัฒนาการผลิต งานอารักขาพืช และงานส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร โดยเฉพาะงานบริหารงานทั่วไป ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนงานภายในสำนักงาน ทำหน้าที่ประสานงานราชการ การเงิน พัสดุ บริหารบุคลากร งานสารบรรณ และสนับสนุนงานบริการเกษตรกรให้ราบรื่นและโปร่งใส งานบริหารงานทั่วไปคือกลไกสำคัญ ที่ช่วยให้ทุกงานสามารถดำเนินไปอย่างมีคุณภาพ เสริมพลังให้ทีม สิบห้า คนของเราบริการเกษตรกรได้อย่างเต็มศักยภาพ และเพื่อให้ทุกภารกิจเดินหน้าอย่างเป็นระบบ มีทิศทาง และตอบโจทย์พื้นที่อย่างแท้จริง เราจึงก้าวเข้าสู่บทบาทสำคัญของงานยุทธศาสตร์และสารสนเทศ ซึ่งเป็นศูนย์กลางในการวางแผน วิเคราะห์ข้อมูล และกำหนดแนวทางพัฒนาการเกษตรของอำเภอเมืองแพร่
กลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองแพร่ มีหน้าที่วางแผนด้านยุทธศาสตร์ และบริหารจัดการข้อมูลการเกษตรของอำเภอ เราจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรระดับอำเภอ และดูแลระบบส่งเสริมการเกษตร เพื่อให้การทำงานส่งเสริมการเกษตร มีทิศทาง และเกิดผลจริง เราดำเนินการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน รวมถึงทำผังแปลงเกษตรกรรมดิจิทัล เพื่อใช้เป็นฐานข้อมูลช่วยเหลือภาครัฐ ด้านข้อมูล เรารวบรวมวิเคราะห์และเผยแพร่ข้อมูลสำคัญ เช่นพื้นที่เพาะปลูก พืชเศรษฐกิจ และสถานการณ์การผลิต เพื่อใช้ในการวางแผนและบริหารจัดการสินค้าเกษตร เรายังเผยแพร่ข่าวสารด้านการเกษตร และสนับสนุนโครงการสำคัญ เช่น สปก โครงการสินค้าเกษตรมูลค่าสูง และโครงการถ่ายทอดเทคโนโลยีระดับตำบล ทั้งหมดนี้เพื่อขับเคลื่อนการส่งเสริมการเกษตรของอำเภอเมืองแพร่ ให้สอดคล้องยุทธศาสตร์จังหวัด และพัฒนาเกษตรอย่างยั่งยืน งานส่งเสริมและพัฒนาการผลิต สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองแพร่ งานส่งเสริมและพัฒนาการผลิต คือภารกิจที่มุ่งพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตของเกษตรกร ผ่านการถ่ายทอดความรู้ เทคนิคการผลิต และการบริหารจัดการแปลง อย่างเหมาะสมกับพื้นที่และสภาพแวดล้อม เราให้การส่งเสริมครอบคลุมเพื่อเศรษฐกิจหลักของอำเภอเมืองแพร่ ทั้งข้าว พืชผัก ไม้ผล ไม้ยืนต้น และส่งเสริมเกษตรแปลงใหญ่ โดยเน้นการจัดการแปลงให้ถูกต้องตามหลักวิชาการ ตั้งแต่การเตรียมดิน การจัดการปุ๋ย การให้น้ำ การดูแลรักษา เพื่อเพิ่มผลผลิตให้มีคุณภาพ และลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกร
งานส่งเสริมและพัฒนาการผลิตยังสนับสนุนการรวมกลุ่มเกษตรกร พัฒนาแหล่งเรียนรู้ และเสริมสร้างศักยภาพให้เกษตรกร สามารถวางแผนการผลิตให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด เมื่อการผลิตมีทิศทาง มีมาตรฐาน และมีประสิทธิภาพ ขั้นตอนต่อไปคือการปกป้องผลผลิตให้ปลอดภัยจากโรค แมลง และศัตรูพืช ซึ่งเป็นบทบาทสำคัญของงานอารักขาพืช
งานอารักขาพืช คือภารกิจสำคัญในการปกป้องผลผลิตของเกษตรกร เพื่อให้พืชทุกชนิดเติบโตอย่างแข็งแรง ปลอดภัย และลดความเสียหายจากศัตรูพืช เราดำเนินการเฝ้าระวังโรคพืชและแมลงศัตรูพืชอย่างต่อเนื่อง ติดตามสถานการณ์ทั้งในแปลงเกษตร พื้นที่เสี่ยง และรายงานแจ้งเตือนเกษตรกรอย่างทันท่วงที เพื่อให้สามารถรับมือได้ก่อนเกิดการระบาด งานอารักขาพืชมุ่งเน้นการจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสานหรือ ไอ พี เอ็ม โดยใช้วิธีที่ปลอดภัยและเหมาะสมกับพื้นที่ ทั้งการใช้ศัตรูธรรมชาติ การใช้กับดัก การสำรวจแปลง รวมถึงการแนะนำการใช้สารชีวภัณฑ์อย่างถูกต้อง และลดการใช้สารเคมีที่ไม่จำเป็น พร้อมทั้งให้ความสำคัญกับระบบการผลิตที่มีต่อสิ่งแวดล้อม เช่นเกษตรอินทรีย์ เกษตรดีที่เหมาะสม หรือ จี เอ พี เพื่อให้ผลผลิตปลอดภัยต่อผู้บริโภค และสร้างความมั่นคงให้รายได้ของเกษตรกร เราให้คำแนะนำครบวงจร ตั้งแต่การป้องกัน วินิจฉัยอาการพืชผิดปกติ จนถึงการจัดการโรค แมลง และวัชพืชอย่างถูกต้อง เพื่อให้ผลผลิตของเกษตรกรมีคุณภาพ และลดความสูญเสียให้น้อยที่สุด และเมื่อผลผลิตได้รับการดูแลป้องกันอย่างครบถ้วน ภารกิจต่อไปคือการพัฒนาเกษตรกรให้เข้มแข็ง และยกระดับคุณภาพชีวิต ซึ่งเป็นบทบาทของงานส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรในตอนถัดไปค่ะ
งานส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร คือภารกิจที่มุ่งสร้างความเข้มแข็งให้เกษตรกร สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน โดยเน้นพัฒนาเกษตรกรให้มีศักยภาพด้านการผลิต การเพิ่มมูลค่า การจัดการตลาด และมีความรู้ที่ทันสมัย เราสนับสนุนการรวมกลุ่มของเกษตรกร ให้มีการจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร กลุ่มยุวเกษตรกร กลุ่มส่งเสริมอาชีพการเกษตร กลุ่มเกษตรกรสูงอายุ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ การวางแผนงานร่วมกัน และพัฒนาคุณภาพผลผลิตภายในชุมชน งานส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร ยังเน้นการเสริมสร้างทักษะให้กับเกษตรกรรุ่นใหม่ ทั้ง Young Smart Farmer และ Smart Farmer รวมถึงการขับเคลื่อนงานอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านในพื้นที่ และยังดำเนินงานช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบภัยพิบัติธรรมชาติด้านพืช ให้ได้รับการช่วยเหลือตามระเบียบ เราสนับสนุนให้เกษตรกรเข้าถึงข้อมูล ความรู้ และโอกาสต่างๆ เพื่อเพิ่มรายได้ และยกระดับคุณภาพชีวิตของครอบครัวเกษตรกร และเมื่อเกษตรกรเข้มแข็ง ชุมชนก็จะยั่งยืน สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองแพร่ จึงมุ่งทำงานทุกมิติ ตั้งแต่การบริหารจัดการ การวางแผนการผลิต การแปรรูปผลผลิต การจัดการตลาด จนถึงการพัฒนาศักยภาพคน เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในทุกวัน